ของสารสมเด็จพระนเรศวรมหาราชถนนเส้นนี้นะครับก่อนเลยเขาเรียกว่าถนนยุทธศาสตร์มาจากคำว่ายุทธวิธีถนนในการรบในสมัยโบราณใช้เส้นทางนี้แม้แต่เจ้า วันที่ ยี่สิบห้ามกราคม สองพันห้าร้อย
พี่ทาโร่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เด็กๆไปตรงซุ้มทางเข้าอีกรอบ
ขออนุญาตกดเดี๋ยวเป็นนึงขออนุญาตขออนุญาต
ถอดแมสครับถอดแมส
อ่าขออนุญาตสะดวกถอดแมสไหมครับ
อากาศอากาศบ้านเราน่าสูดครับโอ
ขวามือเรามันเบี่ยงเยอะฮะ
มันต้องตัด
เส้นทางสัตว์ นะคะหลังจากนั้นนะคะจะเปิดของเส้นทางคือเส้นทางสายธรรมชาติและเส้นทางสายธรรมะนะคะมีอีกเส้นทางหนึ่งนะคะที่หลัง ทุกท่านคะจังหวัดหนองบัวลำภูของเราจะต้องกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นสินค้า
สวัสดีครับ วันนี้นะครับจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับได้มอบหมายให้ ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดแล้วก็ทีมงานเครือข่าย ที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ทุกหน่วยงานองค์กรสื่อสารมวลชนนะครับวันนี้เราจัดกิจกรรม Kick Off นะครับโครงการส่งเสริมตลาดท่องเที่ยวเชิงรุกนะครับ นคราแห่งสามธรรม หนองบัวลำภูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวนะครับวันนี้จัดทริปให้กับนักท่องเที่ยวที่เดินทางมาจากหลากหลายจังหวัดนะครับเรามีสามเส้นทางนะครับก็คือเส้นทางธรรมะนะครับเส้นทางสายศรัทธานะครับแล้วก็เส้นทางธรรมชาติที่สวยงามของบ้านเมืองเรานะครับแล้วก็เส้นทาง เกี่ยวกับวัฒนธรรมประเพณีที่เป็นอัตลักษณ์นะครับซึ่งทั้งสามเส้นทางนี้นะครับก็จะออกทริปนะครับแล้วก็จะกลับมาช่วงเย็นก็จะมีการคิกออฟนะครับโดยท่านผู้ว่าการจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนแล้วก็สื่อสารมวลชนแล้วก็แขกผู้เกียรติเนี่ยจะมาร่วมกันเปิดเส้นทางท่องเที่ยวเปิดเมืองนะครับตามนโยบายที่เราจะส่งเสริมการท่องเที่ยว หนองบัวลำภูนะครับ ก็ขอเชิญชวนก็ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เมืองหนองบัวลำภูเมืองน่าอยู่น่าเที่ยวครับเส้นทางธรรมชาตินะครับเส้นทางธรรมชาติก็จะหลากหลายไม่ว่าจะเป็น เช่นของ ไปโนนสังนะครับหาดโนนยาวนะครับแล้วก็ท่องเที่ยวทริปเกี่ยวกับเรื่องของสายวัฒนธรรม สายวัฒนธรรมก็จะเป็นเรื่องของผ้านะครับของชุมชนที่มีความเป็นอัตลักษณ์นะครับโดยเฉพาะเรื่องผ้าแล้วก็ชุมชนที่เป็นชุมชนการท่องเที่ยวนะครับของหนองบัวลำภูซึ่ง อยู่ในหลากหลายชุมชนหลากหลายอำเภอนะครับส่วนเส้นของ ธรรมะนะครับสายศรัทธาเนี่ยก็จะเรื่องของ ความศรัทธาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงเกจิอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นถ้ำกองเพลนะครับแล้วก็วัดต่างๆนะครับ ที่เรา นำเสนอขึ้นมาเพื่อทำให้ทุกท่านนี่ได้เลือกเส้นทางที่จะเดินทางไปท่องเที่ยวนะครับทีนี้นะครับในส่วนของรายละเอียดต่างๆนั้นท่านสามารถเข้าไปดูในเว็บไซต์นะครับ ของโครงการนะครับของสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดจังหวัดนะครับแล้วก็เว็บไซต์ เกี่ยวกับเรื่องของลิงก์การท่องเที่ยวนะครับเราจะทำทั้งอีบุ๊กนะครับเป็นทั้งสองสามภาษาภาษาไทยภาษาจีนภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็มีเรื่องของ เขาเรียกว่าไอ้คลิปนะครับคลิปสื่อ ด้านการท่องเที่ยวนะครับจะทำคลิปตั้งสามเส้นทางสามเรื่องนะครับเพื่อนำเสนอกับโซเชียลมีเดียได้เข้ามาจับจ่ายใช้ฉอยในพื้นที่จังหวัดหนองบัวลำภูกระตุ้นรายได้แก่ชุมชนนะครับ กิจกรรมที่นะครับด้านการท่องเที่ยวนะครับของจังหวัดเส้นทางท่องเที่ยวสามธรรม
ท่านที่ได้ร่วมกิจกรรมก็คงจะมีเรื่องเล่ามีการเก็บรายละเอียด
กันนะคะสาม สอง หนึ่งไปค่ะพิธีเปิดโครงการประชาสัมพันธ์ส่งเสริมการตลาดด้านการท่องเที่ยวนคราแห่งสามธรรมหนองบัวลำภูน่าอยู่น่าเที่ยว ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับด้านบนเวทีด้วยค่ะ และนี่คือกิจกรรมส่งเสริมการท่องเที่ยวนคราแห่งสามธรรมแล้วนะคะหนองบัวลำภูคึกคักมีชีวิตชีวานะคะแหล่งต้องท่อง
และวัดหลวงปู่หล่อหนองบัวลำภู และวัดหลวงปู่หล่อหนองบัวลำภู
ใจตรง พนมและไทยรวยกล้วยและอ้อยมีพร้อม